โปรกรณ์นี่มันคลังแสงเคลื่อนที่
ใช่อันนี้คือเสนอแล้วนะแต่ถ้ายังเห็นไปติซื้อที่อื่นอีกโดนตีนครับ
โอ้ ฮะมาใหม่ครับมีสิบห้าคนอยู่เลยครับนี่
เอางี้มีมีนักรบอยู่คนหนึ่ง
อู้ ชื่อ เสียงเรียงนามขอประวัติก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยชื่อทีหลังใช่ใส่สีอื่นครับเพราะว่าเดี๋ยวผมไม่อยากใส่ทับใครไงเอางี้เอาจริงๆอ่ะผมไม่อยากใส่สีชนของใครผมไม่ได้อยากไปขอใครด้วยผมไม่อยากเป็นบุญคุณใครใช่ผมว่าขอยืนได้ยืนตรงไหนได้ขอยืนตรงนั้นก่อนไม่ต้องเท่ก็ได้
กำลังหาจุดยืนของตัวเองอยู่
เอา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 
อุ้ยอุ้ยโทษครับขอโทษครับ
โอ้โห
โอ้โหนะสอชนยังไงเนี่ยพี่โล
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
โหลครับชนขนาดนี้เลยครับโหล
ฮาน
ขอโทษทีครับพอดีผมจะ มาเข้าธนาคารนะสิ
ยังไงพี่เกต
โดนโดนเช็คเอฟเอสว่ะ
ผมโดนชนนะพี่
ชนชนกระเด็นเลยอ่ะโหยังไงเนี่ย
ฮัลโหลครับมันอันนี้อันนี้ใช้ใช้
มีการถอนหายใจด้วยดูดิ
ไม่ไม่ได้ตั้งใจครับพี่สเก็ตแลนด์ครับผมขอโทษครับ
ไปสภาเลยก็ได้นะพี่
อ่ะเอา
โอ้
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ถอนอะไรด้วย
โหกล้วยสวยไอ้
จริงจริง
อันอันนี้ใช้
เหี้ย
โอ้โห
ตาตุ่มมองมองหรือเปล่าครับหน้าขับรถอะ
โทษโทษทีพี่ผมตั้งใจมองแล้วครับพอดีผมตั้งใจมองแล้วจริงๆแต่ว่าแต่ว่ามัน
อ๋อคือ
อ๋อคือตั้งใจคือตั้งใจชนเหรอ
มันเหยียบเบรกแล้วเบรกรถไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ก็คือตั้งใจแหละเนาะ
อ๋อ
ผมไม่ได้ตั้งใจเลยครับ
ตั้งใจมองแล้วตั้งใจชนได้ไหมเนี่ย
คือผมตั้งใจมองแล้วจริงแต่
โอเคโอเคให้ไปละกันถือว่าเป็นแก๊งใหม่เราไม่ว่ากันนะให้ครั้งหนึ่งละกัน
ผมไม่ได้ตั้งใจชนครับ โอ้ย โอ้รักกันจริงอย่างนี้ขอบคุณครับพี่
ครับ
แต่
ได้
ขอ
ครั้งเดียวนะครั้ง
ครับ
ขอใช้ธนาคารได้ได้ไหม
เดียว
ได้ได้ครับเชิญครับเชิญ
ครับ โอ้
โอ้
ครับเชิญครับ
ขอบคุณครับช่างใจดีอะไรเช่นนี้
ครับครับเชิญครับ
มีอะไร
เส้นนี้ ฮัลโหลอย่างฮัลโหลท่านพี่
เอางี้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  ไหนๆคุยไม่รู้เรื่องแล้วเอาไปร้อยใบแล้วกัน
ครับ ฮะ คุยรู้เรื่องครับพี่มีมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ อ๋อเปล่าครับแค่พูดเฉยๆพูดแบบเหมือนเป็นคำพูดคนบางคนเฉยๆครับที่เคยผ่านมา
อ๋อ อ๋อ คุณนะพี่ แต่ดูเหมือนมันจะเหมือนสลับคนพูดหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับร้อยใบแล้วกันเนาะเอางี้ไม่
อ๋อ
ตามนั้นครับ เรียกเรียกทุ่มหนึ่งครับแต่ตีสองทุ่มครับเอางั้นเลยครับไม่ต้องเตรียมตั้วครับดับเบิลเฮด
ไม่ โอ ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนคำเลยเนาะพี่เนาะ
ไม่เปลี่ยนครับ
โอ้ยใจดีกับผมน้อยผมว่านะ
ใช่ครับ
ถือว่าคนรู้จักกันแล้วพี่เนาะ พวกพวกกันเนาะใช่ไหม
อ่าอ่าใช่พวกการไม่เป็นไรเอาให้นี่ก่อนให้โตก่อนให้เป็นตอนนี้เป็น
โอเคครับ
น่าจะเป็นกระต๊อบอยู่เนี่ยไม่ใช่ถึงโรงสีเนาะ
อย่างว่าแล้วผมใช้คำว่าโรงสีแต่ว่าผมยังใช้นี่อยู่เลยผมใช้ยุงข้าวผมยังใช้นี่อยู่เลยเนี่ย สีข้าวเนี่ย
อ๋อสีข้าว
เออผม
เอางี้แก๊งเพิ่งมาใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
การที่เราจะทำเกาะเองอ่ะมันแพง
ซื้อเนาะ
ใช่ซื้อ
ซื้อใครดีครับพี่
ถ้า นี่ไงครับคุยอยู่ครับพ่อค้าคนกลางยืนอยู่นี้
อุ้ย นี่มันลงเจ้าใหญ่นี่หว่า
ใช่ครับเกาะ
หัวธุรกิจสุดๆฉลาดหลักแหลมครับ
ฟังนะ โพสต์กันสี่พันห้าออก
สี่พันห้า
คนอื่นซื้อกันร้อยร้อยหนึ่งห้าสิบ
อืม
แต่ถ้าซื้อในระดับสองพันสามพันสี่พันขึ้นไป
อืม
ลดให้เหลือสามพันแปด
อู้หูลดไปเจ็ดร้อย อะไรจะคุ้มขนาดนี้วะ
แล้วจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่า
ต่อ
ถ้าซื้อห้าพัน
อืม
เอาเกาะไปก่อนตังจ่ายให้ทีละครึ่งก็ได้
อืม อู้
หรือจะติดไว้ก่อนก็ได้
มีโปรโมชั่น
ใช่ เราสนับสนุนแก๊งใหม่อยู่แล้วครับ
โอ้ยผลักดันผลักดันผลักดัน
เผื่อเผื่อบางคนไม่รู้ครับแต่เราจะทำอยู่แค่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
บางทีคนที่มันยืนแบบที่มันเคยเป็นสภามันไม่ค่อยรับรู้อะไรหรอกครับ
อ๋อ
มันรู้อย่างเดียวคือเอะอะก็จะตีจะตีอย่างเงี้ยครับไม่ค่อยได้รู้อะไรถึงการที่แบบช่วยเหลือแก๊งหรอกครับ
โอ้โห ใครเนี่ยพี่พี่พูดถึงใครเนี่ย
ครับ ไม่พี่ไปหาบอกบอกบอกเฉยๆครับพูดลอยๆเฉยๆอะไร
อ๋อ ไม่ว่าสภาก็ support อยู่แล้วเนาะใช่ไหม
ครับครับ
ใช่ครับผมผมไม่รู้เนาะ
เอาสนใจ เอ ดี เกาะกระสุนมี
มีหมด
มีหมด
ยุทโธปกรณ์นี่มันคลังแสงเคลื่อนที่
ใช่อันนี้คือเสนอแล้วนะแต่ถ้ายังเห็นไปติซื้อที่อื่นอีกโดนตีนครับ
โอ้ ฮะทำไมล่ะพี่
อ๋ออ๋อเปล่าเปล่าเปล่าครับพูดเล่นครับ
อ๋อ อ๋อโอเคครับโอ้ยเหงื่อตกเลยเมื่อกี้ได้ปาดเหงื่อเลย
ครับเสนอให้แล้วลองไปคิดดูละไปลองคิดดูกันครับ เนาะ
อ๋อ โอเคครับ
เก็บอาวุธด้วยเก็บอาวุธด้วยเดี๋ยวโดนไอ้ยแต่ไม่เป็นไรหรอกควักอาวุธก็ได้ตีแล้วทีเนี้ย
อ๋อเขาเปลี่ยนสภาใหม่หรือเปล่าพี่เขาอาจจะเปลี่ยนระบบหรือเปล่าหรือยังไง
อ๋อ
อ๋อ
โอเคครับงั้นเก็บ
เออ ใช่ครับ
<laughs>
อาจจะอาจจะไม่เหมือนเดิมนะ อาจจะไม่เหมือนเดิมเหมือนรูปเกมจะเปลี่ยนนะตอนนี้
อันนี้อ่ะ อันนี้อันนี้ฟาร์ลอตเท่าไหร่ครับฟาร์ลอตเท่าไหร่
โอ้ยผมเพิ่งมาใหม่ครับมีสิบห้าคนอยู่เลยครับนี่
เอางี้มีมีนักรบอยู่คนหนึ่ง
อู้ ชื่อ เสียงเรียงนามขอประวัติก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยชื่อทีหลัง
คือนักรบคนเนี้ย
อืม
มักจะมาช่วงห้าโมงไม่ค่อยได้
อ่า
แต่มาทัน story ก็คือตอนไม่ว่าเพื่อนจะชนะ
อ่า
ก็ได้อุ้มแต่ถ้าเพื่อนแพ้
อ่า
ก็มาเป็นตัวหลุดต่อ
ฮะ
อืมจะมีอยู่คนหนึ่งใช่ครับแต่อาวุธโหดโหดสดๆสนใจไหม
ดีไหมเนี่ย อ่า อืม ใครล่ะครับ
ฟิกเกอร์ดอครับ
อู้
ฮัลโหลฟิกมันนี่ฟิก
อันนี้คนในสล็อตพี่เลย
อ๋อว่าไงพี่
โปรโมทให้แล้ว
ไหมเนี่ย
อ๋อว่าไงพี่ว่าไง
เออโปรโมทให้แล้วน้อง
อ๋อ
คือเดือดเลยเนาะ
ครับผม
ใช่ครับใช่ครับเดือดจัด
คือโหดเลย
ใช่ครับ
แต่ห้าโมงไม่มา
ห้าโมงไม่มาหกโมงก็ยังไม่มาหกโมงครึ่งมาได้
airdrop มาไหม
airdrop ทุ่มหนึ่งแล้วแต่วันถ้าวันไหนง่วงก็ไม่มาแต่ถ้าช่วงนี้มีติวสอบ
อ๋อ อยู่ที่อารมณ์เลยเนาะอย่างงี้โอ้โห
ใช่ครับ เรียนเหมือนกับเรียนพวกเป็นจะไปจบด็อกเตอร์อะไรประมาณนั้น
โอ้ เรียนสูงจบสูงอ่ะ
เรียนต่ำแต่เหมือนกับเรียนเรียนสูงอ่ะ
อ๋อ พี่ไม่ได้พูดนะโอเค
เรียกอะไรน้อง
อืม
อ๋อเรียนหนักแหละโอ้
ฟิกสนใจไหม
เออ
เหนื่อย
โห
เนาะ
ฟิก
ไม่ไม่พี่
ลงสีเฮียอย่างเฟี้ยว
ผมว่า
ไม่พี่เดี๋ยวก็เปลี่ยนชื่อแล้ว
ผมว่าเหมาะกับพี่สองดีนะแต่ผมไม่ดีกว่า
เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อเป็นเชิ้ตดำครับเชิ้ตดำ
โอ้โหเยสเชิ้ตดำ
เอาดีแล้วเปลี่ยนเป็นสีดำด้วยเหรอ
อ๋อไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนสีไว้ก่อน
เอา
ไม่ก็เสื้อเชิ้ตสีดำ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่สูทไง
อ๋อชื่อเชิ้ตดำแต่ตัวเองใส่สีอีกสีหนึ่ง
ใช่ ใช่ใส่สีอื่นครับเพราะว่าเดี๋ยวผมไม่อยากใส่ทับใครไง เอางี้เอาจริงๆอ่ะผมไม่อยากใส่สีชนของใครผมไม่ได้อยากไปขอใครด้วยผมไม่อยากเป็นบุญคุณใคร
แล้วไม่สนใจใส่สีเทาแล้วชื่อ Lady Day เหรอ
อ่า ไม่ผมไม่ผมผมไม่ได้พูดแซะใครผมพูดเฉยๆหมายถึงความคิดผมไง ผมเป็นแก๊งอะเนาะเดี๋ยวผมใส่ไปอะวันไหนวันหนึ่งเขาหมั่นไส้ขึ้นมาเขาก็มาบอกให้ผมเปลี่ยนอย่างเงี้ยถึงเวลาผมทำไงถูกไหม
อืมไม่มีจุดยืนเป็นของตัวเอง
ใช่ผมก็ขอยืนได้ยืนตรงไหนได้ขอยืนตรงนั้นก่อนไม่ต้องเท่ก็ได้
กำลังหาจุดยืนของตัวเองอยู่ ชอบชอบชอบอย่างนี้ไม่ก้มหัวให้ใคร
เออ
แม้กระทั่งคนในน้องไม่ผิดหรือผิดก็กูไม่ยอม
ก้มก้มพี่ ก้มพี่ก้มพี่ก้มก้มเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวพี่ติดใจไงผมก้มให้ไม่เป็นไร
อันนี้น่าอันนี้น่าจะน่าจะไปไปไกลอยู่นะ
อ๋อ อยู่อยู่วางตัวแบบนี้ถือว่าได้อยู่แล้วพี่เนาะได้อยู่ไหม
ได้ครับได้ครับวางตัวอย่างนี้ได้อยู่อันนี้ถือว่ารอดอยู่นะ
ได้ครับพี่
นะครับไม่แหลมไม่โดนตีแน่นอนใช่ไหมครับใช่ไหม
อ้าวใช่ใช่ครับถ้าไม่แหลมอะไม่โดนอยู่แล้วใช่ไหมพี่
อืม
อันเนี้ยผมถามจากพี่นะที่ผู้มีประสบการณ์ตรงนะ
ครับ ครับ
ใช่ครับ
เข็มที่ว่าแหลม
อืม
โอเคครับ
ก็ยังไม่เท่า เอ็ม ดี
ฮะ
ถ้าถ้าพี่เจถ้าแหลมก็เดี๋ยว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 ให้อาบาไปหาอยู่ทุกวันนะเนาะพี่เจเนาะ
อ๋อ โอ้ย
อันนี้ผมมีรูปภาพหลักฐานที่เขาชนด้วยอ่ะสามารถตีได้ไหมครับสภา
อ๋อต้องดูสิครับว่า คือชนเฉยๆอาจจะภาพไม่ตรงก็ได้ไงพี่เข้าใจใช่ปะ
อ๋อ
ผมไม่ใช่สภานะเอ้ยผมลืมตัว
อ๋อ อ๋อลืมตัวใช่ไหม
ขอโทษทีครับโทษทีครับใช่ครับ
โอเคได้ครับ
ใช่ครับมันต้องดูหน้างานอย่างเดียวเลยพี่เอ้ยไม่ใช่สภาโทษทีพี่
อันก็ ได้ได้ครับอันก็ขอให้แบบ มีชีวิตที่ดีเนาะ
ขอขอสาธุขออายุยืนยาวพี่เอ้ย
ขอให้ ใช่ครับขอให้ปลอดภัยไม่โดนส้นตีนเนาะ
ครับ
ครับตัดสินใครไว้อะไรไงก็ขอให้เวรกรรมมันไม่ได้มาในในรูปแบบโดนส้นตีนคืนเนาะ
โอ้ยก็พี่ โอ้ยไม่มีหรอกพี่ผมไม่เคยทำบาปทำกรรมไปหาเรื่องใครไว้นี่เนี่ย
ขอให้รอดรอดไปเนาะ
โอ้พี่สองแต่พี่
อืม
ฮะ
ขับรถอย่างนี้ไม่ได้นะอันนี้
อ๋อโอเคเดี๋ยวพี่จะปรับปรุงให้นะขอโทษนะขอโทษที
เขาเขาขอโทษแล้วฟิกไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช่
อ๋ออ๋อโอเคพี่
ได้เดี๋ยวพี่พี่จะพี่จะปรับปรุงตัวเว้ยพี่ขอโทษ
เขาขอโทษถือถือ ได้ได้นั่นก็ระวังตัวด้วยนะมีข้าวไหมสักจานหนึ่งขอข้าวหน่อยได้ไหม
ได้ครับพี่เรียกอะไรเหรอครับ
เลขสี่ห้าเก้าครับ
กินเยอะๆนะพี่ โอเคครับ
ครับ อืมขอบคุณครับ
ได้ครับเนี่ยจานนี้นี่ ผมซื้อมาพ่อค้าร้านนี้เนี่ยเป็นพ่อค้ารายใหญ่ถูกต้องครับขายดีขายดิบขายดีเลย
อร่อย อื ม
อร่อยไหมพี่
อร่อยจัดเลยน่ะ
โอ้ย
ข้าวเป็นผัดกะเพรากินไปเหมือนแบบข้าวผัดเลยน่ะ
มันเข้าฟรีอะเนาะอย่างว่าแหละ
อ๋อข้าว อ๋ออันนี้คือจะทวงทวงตังค่าข้าวเหรอ
ไม่ใช่พี่ผมแค่จะบอกว่าของฟรีใครซื้อให้อะเราเวลาเราพูดเราก็ว่ามันอร่อยหมดแหละถูกไหมล่ะใครจะบอกเออคนคนอื่นเขาซื้อมาให้ใครเขาจะบอกว่า
อืมใช่ใช่อร่อย
หมาไม่แดกเลยว่ะอะไรมันไม่มีถูกไหมพี่
อ่าได้
ถูกของฟรีมันอร่อยเสมอ
แล้ว แล้วเราทำแกงขึ้นมานี่เราแบบมั่นใจใช่ไหมแบบเรา ยังไงก็ไหวเนาะแต่ซิมเบอร์เนาะใช่ไหม
อ๋อมั่นใจใช่ไหมอะไรเงี้ยคือคือเอาถามพูดตรงๆนะมันต้องใช้เวลาพี่ พอผมพูดตอนเนี้ยมันเหมือนผมฝันลมๆแรงๆเว้ย
อืม อืม
ถูกผมไม่อยากพูดไปก่อนผมอยากทำให้ดูมากกว่า เฮ้ยกลัว
อืม
กลัวใช่แต่ตอนเนี้ยถ้าถามว่าตอนเนี้ยผมยังไม่ไหวกับใครหรอก
อืมมันมันแน่นอนอยู่แล้วเพราะเราเพิ่งมาถูกต้องไหมล่ะ
ผมถึงผมถึงอย่างเงี้ยเออใช่ใช่ครับผมก็ต้องรู้จุดยืนครับ
แต่ตู้ไฟลั่นอยู่นะ
อืมตู้ไฟซื้อ story ไม่ได้ครับแหลมได้โลอาทำไมล่ะ
มันมันเป็นโอ้ยน้องมัน ไม่พี่อย่าเรียกแหลมเลยพี่เขาเรียกว่าแบบว่าเออไปเล่นเอาสนุกพี่ผมไม่ได้อะไรจริงจังเลย
อ่ะสนุกเนาะคนอื่นได้เล่นด้วยใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับใช่อ่ะถ้าอ่ะถ้าสมมติสมมตินะพี่ฟังนะถ้าสมมตินะผมรอกว่าผมจะไปเล่นลี่ไปเล่นอะไรพวกพี่ไม่ได้เห็นผมหรอกถูกไหม
แล้ววันนี้เล่นไหมวันนี้เล่นไหม อืม
ได้นี่เรายังได้แบบเออเจอหน้ากันหน่อย
พูดจาดีเนาะพูดจาเพอเนาะช่วงเนี้ย
ใช่ครับ ครับพี่
อยู่เป็นจัดเลย
ไม่ผมจริงๆผมผมพูดเพราะอยู่แล้ว
พี่สอเขาจะบอกว่าเจอกันหน่อยใช่ไหม
อ๋อเจอกันหน่อยเหรอ
ไม่ ตู้ไฟไงพี่ตู้ไฟถ้าแบบอยากเล่นอะไรเงี้ยมันเจอได้ตู้ไฟอ่ะ
ได้ตู้ไฟเจอกันได้ทั้งนั้นอ่ะเอางี้เอางี้
โอ้โหกลัว หมอจัดเลยเฮีย
ถ้าแกงไม่มีปืน
ครับพี่
สะกิดมาได้ครับ
โอ้ย อันนี้ขายเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่
ขายขายขายให้ในราคาถูกใช่ไหมพี่เกต
เออต้องดูว่าจะซื้อเท่าไหร่ตาม rate อยากได้ถูกก็ต้องซื้อเยอะอยากได้อยากได้แพง
อ่ะทุกวันนี้กระบอกเท่าไหร่นะพี่
อะไรนะ
ทุกวันนี้มันกระบอกเท่าไหร่นะพี่
สิบหกสิบเจ็ดครับ
สิบหกสิบเจ็ดเอ็ม
ตลาดขายสิบหก แพงสุดสิบหกจุดห้า
อ่า โอเค
ถูกสุดสิบห้าจุดห้า
โอเคแล้วพี่ขายเท่าไหร่ครับ
จะซื้อเลยเหรอถาม
ไม่ถามเฉยๆผมถามก่อนเพราะว่าอ่ะตามตรงเลยอ่ะน้องในแก๊งอ่ะอาวุธบางคนยังไม่มีเลยแต่ว่า คนที่มันมีอาวุธเต็มมันก็มีผมก็อาจจะได้บอกมันว่าเออมึงไปมึงรวมกันมาแล้วมาดิวซื้อพี่เขาได้นะ
ถ้าถามถ้าถ้าถามตอนนี้ก็คือราคาตลาดแต่ถ้าจะมาซื้อหน้างานจะมาต่อชีก็อีกว่ายว่ายอีกเรื่องหนึ่ง
อย่างเงี้ย อ่ะ อ่ะถ้าจะซื้อจริงๆค่อยว่ากัน
อ่าใช่ราคาสิบหกเอ็มตอนนี้
อ่าโอเค เผื่อมันขึ้นมันลงเนาะ
ถูกต้อง
อ๋อ ตลาดมันมีขึ้นมีลง
ติ๊กถ้าเจอแก๊งลงสีเขาแหลมหรืออะไรก็บอกนะว่าแต่ถ้าเขามาซื้อคงซื้อของกับเราเราก็ไปปล่อยเขาไปโอเคป่ะน้อง
โอเคโอเคพี่
โอเคพี่พี่อ่ะถ้าใครแหลมบอกบอกผมได้เลยนะพี่อย่าเพิ่งไปอะไรมันเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจัดการผมเองโอเคไหมพี่ พี่ไม่พี่ไม่ต้องลงมือเองเลยเดี๋ยวผมลงมือเองครับ
ได้ได้น้อง ได้เอางี้
ใช่
ในในโรงสีนี่มี มีอาร์ดีกี่คนอะ
ผมไม่มีไม่มีพี่ไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มี
อ๋อไม่ไม่ดึงคนจากอาร์ดีกลับมามั่งเหรอ
เอาจริงๆอ่ะผมผมก็คุยผมก็คุยบ้างว่าแต่มันมันมันอยู่อีกเมืองไงเชื้อดำอีกที่หนึ่ง
ต้องมาแล้วหนึ่งเลยวิทย์ ต้องกลับมาแล้วสองเลยเหว่าวต้องกลับมาแล้ว
ไว้ก่อน โอ้ยตะเหว่าเขาทำอาดีที่นู่นเนี่ย
มันต้องกลับมาแล้ว จังหวะนี้อาร์ดีต้องมาแล้วสุดเทา
โอ้โห
แลนแลนเขียว
โอ้โห ราชาเทียซิลเนาะ
ถูกต้อง ต้องมาแย่งงานร้านด้วย
ยุคแบบยุคแบบว่าลูก airdrop เทียซิลมีลูกเดียวแล้วแบบว่าแก๊งเทียซิลมียี่สิบแก๊งไม่มีใครมาเล่นด้วยอะเนาะ
ถูกต้องนะมันต้องถึงยุคอย่างนั้นแล้ว
โอ้ สุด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 
แต่พอเขาดันในที่ขึ้นโกยุบแก๊งฟะนี่
แตกเลยทีนี้โตไม่ไหว
อืม อืมอืมเกิน
มันไม่มีอางี้ตอนมันขึ้นโกกันมันไม่มีผมไง
อ๋อ
เคมปะอันนี้เคมไหม อันนี้เคมมาหน่อย
ไม่เคไม่เค
ไม่เอาดีกว่า
งั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะดูรอ
ไม่มันมันมันก็เล่นมันก็เล่นกันเยอะแล้วมันก็บอกอยู่ว่าแบบเอออยากให้ช่วยก็มาบอกอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวรอดูลงสีแล้วกัน
ได้แต่ว่าผมขอขอขอค่อยๆนะพี่ค่อยๆเดินนะผมไม่ได้เดินเร็วหรอก
อ่าค่อยๆเดินเลยเออ
ผมไม่กล้าเดินแรงหรอกพี่ผมค่อยๆเดิน
ฟิกมึงรู้ใช่ไหมว่าเขา
ผมเดินเร็วเดี๋ยวผมล้มไง
เขาอยู่เป็น เนี่ยแหละเขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นแก๊งตัวอย่างในการอยู่เป็นไม่พร้อมก็ต้องแบบนี้
ใช่ใช่ เอาอยู่ไปนะ
กลัวกลัวกูกลัวจริงไอ้เหี้ย
เออแต่กูพร้อมเมื่อไหร่มึงเจอกูแน่เก็ตเนาะใช่ปะ
ไม่ไม่ใช่พี่เอาจริงๆอ่ะทุกวันเนี้ยเราคุยกันเราไม่มีอะไรติดค้างกันไงถูกไหมตอนนั้นผมทำงานถูกปะ
เนาะมา ใช่ไม่มีอยู่แล้ว
ใช่ผมทำงานเออมันก็ต้องเข้าใจเออ
คือชิวๆอยู่แล้วได้ตีตลอดสำหรับสออ่ะ
ฮะ อ่าไม่ถ้าสมมุติ
หมายถึงกับแก๊งอื่นไงก็คือเราเรารักสนุกอ่ะเราก็อยากให้แบบเออมีปัญหากันมึงก็ตีกันไปสิ
ตอนนั้น ก็อย่างว่า ใช่ไหมคนมันมีปัญหากันนะเนาะเออถ้าถ้าแบบผมคุยกับพี่มันไม่มีเลยใช่ไหมเนี่ยปัญหาเนี่ย
เออใช่เพราะ ใครมันจะ เออใครมันจะดีทุกอย่างพอกูตัดสินได้ตียอกูพอกูตัดสินโดนตีด่ากู
เออ ไม่เอาพี่ไม่พูดอย่างนี้ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อโอเคโอเคโอเคอืม
ไม่ไม่ดีไม่ดี
ได้ได้ได้
แล้วก็แล้วแล้วก็แล้วกันไปพี่ผมรักทุกคนผมรักทุกคนฮะ
เอางี้แล้วกัน ร้อยให้ร้อยร้อยใบ
ใครร้อยใบเหรอพี่
ก็คุยกันมานานแล้วไง
อ๋อใครเหรอพี่
หมายถึงเราอ่ะสองคนอ่ะ
อ๋อไว้ก่อนก็ได้พี่ผมยังไม่รีบเท่าไหร่ไง
แผลเก่าๆที่แบบว่า อ่ามีปัญหาทุ่มหนึ่งให้ตีสองทุ่มจะได้หายแผล
พี่ผมผมยังอยากเดินอยู่พี่ผมยังไม่อยากวิ่งกลัวล้ม
อ๋อ โอเคโอเคโอเคได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวล้มไง
ฟิกจำได้ป่ะฟิก
โหจำได้เลยและใคร
เรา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 พร้อมป่ะเราพร้อมป่ะ
เราไม่พร้อมเลยตอนนั้นอะ
เรียกสภามาทุ่มหนึ่งตัดสินทุ่มครึ่งให้ตีสองทุ่มฟิก
เอ้ยพี่เกตฮัลโหลจะจี้ถึงไหน
กูอีกแล้วอีกอย่างใครความบาดความบาดใครมันความบาดตอนนั้น
แก้ไปแล้วไงงานเนี้ย เฮ้ย
อุ้ยความหมายเขาไม่อยู่แต่เขาว่าอยู่กับทืบเรา
เออใช่ใครใครมันกระทืบเรานะตอนนั้นนะโอ้โห
เอาใช่ป่ะน่ะ
สามสาม
กระทืบคืนตอนนี้ได้ไหมฟิก
สามสาม สามแก๊งใครมันกระทืบเรานะตอนนั้นนะ
อันนี้พี่
มีอาดีด้วยป่ะมีอาดีด้วยป่ะที่กระทืบแต่มันเหตุอะมีป่ะ
เออเหมือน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 จะมีนะอาดีอาดีอะ
อันนี้ถามหน่อยถามหน่อย
ฮัลโหลเออพี่ฟังผมนะตอนนั้นอะผมอะอยู่ตอนที่ความบาดผมอยู่สภาแล้วพี่แล้วคนสั่งคือเฮียหมัดไงพี่
สั่งสั่งอ๋อตอนนั้น่เราไปเป็นสภาแล้วใช่ไหม
ใช ผมเป็นตัวน้อยพี่ทำรับเคสเฉยๆใช่ครับ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่อยู่อาร์ดีใช่ไหมตอนนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าผมอยู่นะผมจะบอกเลยเอ้ยปัญหาของเขาไม่ต้องยุ่งเลยเพื่อนอย่างนี้
โอเค อืมอ
ใช่ผม
ื ม
ไม่มีไม่มีทาง
อ๋อคือไม่มีเขา
<laughs>
ถือว่ายังเตือนน้องๆได้โอเคไป
ใช่ อ่ะน้องๆมันน้องๆอาดีมันอาจจะโดนกดดันจากทางอื่นด้วย
อืม
อ่ะถูกไหมมันมีหลายแก๊งนะอาจจะโดนกดดันไงพี่
กดดันเพื่อให้ตีแต่ไม่รู้หรอกพอตีจบแล้วจะโดนอะไร
ใช่ ใช่แต่ก็โดนถูกไหมพี่พี่ก็ไปเอาคืนใช่ไหม
เอาคืออะไรครับยังไม่ตีเลยครับแตกไปแล้ว
เอาไม่มีเหรอ อ้าวทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
ไม่ได้ตีเลยครับ
โอ๊ย คืออย่างนี้ มันก็ไม่อยากให้พี่ตีหรอกมันก็มองว่ามันเป็นงานสภาหรือเปล่าตอนนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันไง
เอาง่ายๆงานสภามันก็จริงแต่มันอยู่ที่รายบุคคลว่ามันคิดได้ไหม
อืม โอ้ย
ทำไมคนอื่นเขาถึงไม่เข้ามาร่วมอ่าใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวสภาเขาจะมองว่าเราไม่ไม่ไอ้นี่สภาไงพี่
ไม่สภาบังคับหรอไม่ได้บังคับ
โอ้เขาเขาเขาน่าจะคุยอยู่มั้งผมไม่แน่ใจอยู่
ไม่เขาไม่ได้บังคับเขาไม่บังคับเขาบอกว่า แล้วแต่ว่าใครจะแต่นี่คือขอแค่มี protect จบมาจะไม่มี story ต่อแค่นั้น
นั่นไง
หวานหวานเจี๊ยบ
เห็นไหม ไม่มี story ต่อไงก็ถือว่าทำตามคำสภาไงพี่เนาะ อย่างว่าแหละถ้ามันถ้าตอนนั้นอาดีมันก็ ที่สุดเทียซิลเนาะก็เข้าใจมันอยู่เนาะมันก็ต้องเดินเพราะว่าแก๊งอื่นจะได้เดินด้วยไง
อืมอ่าปล่อยมันเถอะเรื่องมันเก่าๆไปแล้วก็ไม่ไม่ว่ากันเนาะ
เออ เออเรื่องมันแล้วก็แล้วพี่ผมก็ไม่ได้อยู่ในแก๊งด้วย
เอออ่าใช่ตอนนี้เหลือแค่ลงฝีเองเนาะ
อ่า ใช่ตอนนี้ยังอยู่โรงสีอยู่เนี่ย
โอเค แล้วลงฝีนี่มีใครอบกอดเราไว้ไหมน่ะ
โอ้ยผมจริงๆผมก็หวังว่าทุกคนจะโอบกอดนะดิ
อืมแล้วเราได้อบกอดใครไว้มั่งบ้างล่ะ
อ่า ผมว่าผมโอบกอดน้องๆในแก๊งก่อนครับตอนเนี้ยผมกลัวน้องๆจะหนาวไม่ใช่อะไรหรอกเนี่ยแค่ผมเข้ามานี่เหมือนก็พาลมหนาวมาแล้วเนี่ย
อ๋อโอเค ได้ไม่หนาวหรอโอเคนั่นแหละสู้ๆสู้ๆเป็นกำลังใจให้
โอ้ยโอ้ยพี่ บอกไม่หนาวนี่ผมรู้สึกหลังวาบวาบวาบเลยอ่ะ
ถามจริงกลัวด้วยเหรอ
โอ้ย เสียงสั่นขนาดนี้ไม่กลัวได้ไงครับพี่ชาย <laughs>
โอเคไว้เจอกันครับ
ได้ครับโอเคครับ
ที่หลังขับรถดีๆเนาะอย่าเฉี่ยวชนกันเลยเนาะ
ได้ได้โอ้ขอขอโทษจริงพี่ขอโทษจริงครับอันนี้ขอโทษน้องคนนั้นด้วยนะผมชนใครไปนะ
โอเค อ่าเนี่ยฟิกเนี่ยฟิกใช่ไหมฟิก
อ๋อขอโทษขอโทษพี่ขอโทษนะฟีพี่ขอโทษนะครับ
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
นะครับโอ้ย
โอเคครับ
เหงื่อปาดปาดเหงื่อเลย <laughs> ไอ้เหี้ยกูจะโดนกระทืบแหละไม่โดนกระทืบแหละแล้วไอ้เวเลยกูแค่จะมาขับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยไอ้สัตว์ชนรถทีนึงคุยไปยี่สิบนาทีไอ้เหี้ย โอ้ย สุดยอดเลยว่ะ